เป็นร้านคาเฟ่นะครับ เลยจากที่พักของเราเองนะครับผม สวยงามมาก ที่เด็ดครับเราต้องดูบรรยากาศนะครับผม
ดีไหม
ร้อนเย็น คาปูเย็นครับผม
คาปูหรือ
คาปูคาปู
คา
โอ้โหนี่ครับวิว
ปูเย็นแล้วโกโก้ร้อน
สุดยอด โอ้โห อันนี้ขึ้นมาจากที่พักเราสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับผม ด้านโน้นก็เป็นไร่สตรอเบอรี่นะฮะ ไร่สตรอเบอรี่นะครับ วิวสวยงามมาก
เลี้ยวขวาโอ้มันเก่งเนาะ เลี้ยวขวาแล้ว
ดูวิวดูวิวดูวิว ดูวิวดูวิว มองด้านหลังนึกว่ามิกกี้เมาส์
อ้าวหายไปแล้ว
<laughs>
วิวหายไปแล้วหมอกมา
นี่ไง นี่ไง
หมอกมาวิวก็หายเลย
ไม่หาย หมอกมาวิวก็หาย
ใช่
ยอด รอกาแฟนะครับ รอกาแฟ มานั่งรอใครเขาเนี่ย
มารอหมอกค่ะ
รอหมอก
รอหมอกมาอีกหนึ่งระลอก
นึกว่ามารอผู้บ่าว
ผู้บ่าวไม่มีอยู่แล้ว
<laughs> เย็นดีนะ อันนี้ขึ้นมาจากที่พักอีกนิดนึงนะครับผม อ่ะ ให้ดูวิวนะครับผม คนนี้
หมอกกำลังจะมาอีกระลอกหนึ่ง
จิบ อะไรอะช็อกโกแลตร้อนกาแฟนะครับ นี่ครับวิวครับ
ทริปนี้นี่เรานัดหมอกมาเลยนะเนี่ย
วิวหมื่นล้าน ครับ มาดูตั้งใจมาดูหมอกนี่วิวเป็นร้านคาเฟ่นะครับผม ด้านบน ครับผมภูทับเบิกนะฮะ หมอกขาว ด้านนู้นก็เป็นไร่สตรอเบอรี่นะฮะ ดูครับหมอก ให้ดูหมอกนะครับผม ยอด โอเค มีวิวด้านบนด้วยนะครับ มีดาดฟ้าด้วย <laughs> เป็นไง บรรยากาศด้านบนครับ
ดาดฟ้าข้างบน
โอ้โห ดูครับวิว นั่นเลยฮะ หมอกทั้งนั้นเลย สุดยอด หมอกหนาเลยนะครับ ผู้สาวกรุงเทพไม่เคยเห็นหมอก โอเคไหมคะ
เคยเห็นแต่นานมาแล้วนานนาน
มาแล้ว
แต่ก็ไม่เคยหนาก็ได้ไม่หนาเท่านี้นะที่เคยเห็น
ดูเลยว่าลมพัดเย็นดี ชอบไหมครับ
โอ
มีโอกาสมาอีกไหม
้ มา
มา
ข้างบนนู้นน่ะมีโดมที่พัก
มีโดมที่พักด้วยนะครับ
มีที่พักอยู่ข้างบนอีกเยอะเลยอ่ะ
โอ้สูงขึ้นไปอีกครับ เป็นโดม อันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะครับ หากาแฟเรียบร้อย ขึ้นมาถ่าย วิวด่านฟ้าของร้าน กาแฟ
อันนี้ S เท่าไหร่ อันนั้น S3
มีถนนด้วยครับเขาบอกว่านี่ S3 S5
แต่มันไม่ชัดบนนี้ที่เราขึ้นมาน่ะ
เลข 5
S5 แต่ว่าไอ้ตรงเขาที่บังอยู่
ใช่บางจุดมันก็จอดลำบากไง ไม่กล้าจอด อันตราย วู้ love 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 love
เหมือนฝนจะลงเม็ดนิดหน่อย
love love หมอกใช่ครับ นี่เมฆหมอกภูทับเบิก โอเคครับ
จะมีเนี่ย
ของฝากข้างทางนะครับผม
ฝนตกแล้ว
โอ้ จุดถ่ายรูปนะครับ ที่นี้ นี่เลย
ถ่ายรูปถ่ายกันสองคน
ผาชมทะเลภูทับเบิก
เธอเอาอีกไหมเนี่ย
ภูทับเบิก นี่เลย ไร่สตรอเบอรี่นะฮะ วิวดีนะ ด้านล่างนะครับผม โอ้โห นี่เลย อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่ เขาปลูกไว้นะครับผม วิวสวยงามมาก ดูเหมือนจะช้อปปิ้งซะก่อน ช็อปอะไรคะ
มาดู อะไร ได้เนี่ยนะ
ถั่วราชินีครับ
อันไหนแอปริคอต อันนี้เหรอ
ลูกอะไรครับ
อันนี้เป็นแอปริคอต
ดีกว่า
ชิมได้นะครับ
อ๋อ
แต่มันไม่ได้ มันคนละพันธุ์กันหรือเปล่า
มันมีสีเหลืองกับสีแดงกับสีเขียว
แอปริคอตเป็นสีเหลืองอ๋อสีเหลืองกับสีแดง หนูเขาเคยซื้อที่ตุรกีมันเป็นสีแดง
มันจะมีสีเหลืองและสีเขียว
แล้วอันนี้อะคะขายยังไง
และแดง อันนี้เป็นถั่ว
ตาชิโอเหรอชิตานี่ขายยังไง
กาชิโออันนั้นถุงละ100ครับ
ชิโอ มีไวน์ หลายอย่างเลยนะครับผม
แอลมอนด์
วิวภูทับเบิก
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่3 อัน 100
50 อันนี้50 300จะเป็นกีวีมะเขือแอปริคอต
เอาละ อ๋ออันนี้
สตรอเบอรี่อบแห้งจะแพงหน่อย50กับ100
เมาเมา เมาเมา
ซื้ออย่างอื่นแล้ว
<laughs>
กีวีหวานมากไหม
โอเค
อ๋อขอชิม
กีวีจะออกเป็นก็งงอยู่ ไม่บอกผมด้วยบางทีก็ไม่
ไปไหนหลังคาที่เห็นนั่นน่ะเหรอ
เป็นไงบรรยากาศ
เดินไปไหม
บรรยากาศ
ก็เดินแค่นี้เอง อ๋อแต่มันมีรถมาเรื่อยๆ
เป็นไง บรรยากาศนะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นจุดชมวิวอุทยานนะครับ
อุทยานแห่งชาติอ๋อตรงนี้เป็นภูหินร่องกล้า
พาไปดูวิวหน่อยค่ะ ลงไปข้างล่างนะครับ โอ้โห มีขายของข้างทางด้วย
มีมันเผาร้อนๆด้วย
นู่นวิวด้านล่าง
ฝนตกอีกเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
เอาไง
พาไปดู
ต่อใช่ไหม
ใช่
โอเค
พาไปดูวิวด้านล่าง
นู่นเหรอ
ที่พักเรา ด้านข้างก็สวย
ไป
กลัวอะไรอ่ะลูก
ถนนมีหลายเลขเลย เห็นไหมครับ หลายเลขเลย โอ้โหวิว ว่าลงไปได้อีกต้องระวัง ระวังตก เอาละ
ฝนตกอีกดู
ฝนตกอีกนะ
ไม่เป็นไรหรอกใส่หมวก
สาวมิกกี้เมาส์ ยืนดีๆนะคะเธอ โอเค วิวชมวิวชมวิว
อยู่ที่พัก ยืนตรงนี้ได้นะคะ ด้านล่าง
มีที่พักทั่วเขาเลยนะครับ ยอดเลย บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา <laughs> ฝนตก ยกมือแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินนะ ได้กินหอมนะ
หิว
สั่งนะครับผม ที่พักมีเมนูสั่งอันนี้ กะเพราหมูสับ
ตำซั่ว
ตำซั่ว กะหล่ำปลีน้ำปลา ยำวุ้นเส้น
ยำ
ตำไทย หมูกระเทียมไข่ดาว บรรยากาศนะครับ จะให้ดูอีกทีหนึ่ง ฟ้าหลังฝน โอ้โห หมอกนะครับผม
เบบี้แครอท
เดี๋ยวดีแค่รับ ไปซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากบนดอย
บนดอย
มีนี่ด้วยมีขิงด้วย
โอ้โห วิวดีมากครับ
กินขิง
มื้อเย็นกับบรรยากาศดีๆครับผม ฟ้าหลังฝนนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ไม่บาย จะกิน <laughs> สวยงามมากครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ที่อิงไอหมอก โอ้โห หลังจากฝนหยุดตกนะฮะ บรรยากาศสวยงามมากครับ ดูดิขี้เมฆครับผม ขาวนวล โอ้โห ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลยครับ สวยงามมากครับ สุดยอดเลย โอ้โหให้ดูวิวนะครับ บรรยากาศ อิงไอหมอกนะครับ มีขาว สวยงามครับผม ครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาวที่ 3
ครับ ครับ ต้องบอกว่าสะพานนี้เป็นสะพานที่สวย สวยมากๆนะครับ ในสะพานมิตรภาพไทยลาว